จากที่พามได้เดินออกไปตรงข้างนอก terrace และได้เข้ามาข้างในนี้นะคะ จะรู้สึกได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าข้างในนี้เย็นสบายกว่ามากเลยนะคะ และไม่รู้สึกแสบตาเหมือนตอนที่อยู่ข้างนอกเลย ที่นี่เนี่ยเขาก็ใช้กระจกผนังอาคารเป็น Low E Laminate IGU โดยใช้กระจก Low E STOPRAY Vision 40T ซึ่งมีคุณสมบัติในการกันฉนวนมาทำเป็นกระจกลามิเนต โดยที่ใช้ฟิล์ม PVB สี Smoke Gray มาคั่นกลาง ซึ่งจะช่วยลดความร้อนและกันแสงจากดวงอาทิตย์ จากนั้นเนี่ยก็จะมาประกบเป็น IGU เพื่อลดการถ่ายเทความร้อน โดยคั่นด้วย spacer ซึ่งจะมีการใส่สารดูดความชื้นทำให้อากาศตรงนี้นะคะ กลายเป็นอากาศแห้ง ดังนั้นนะคะ กระจก Low E Laminate IGU จึงมีคุณสมบัติในการช่วยลดความร้อนทำให้ข้างในเนี่ยลดการใช้พลังงานในการใช้เครื่องปรับอากาศ รวมไปถึงยังช่วยลดเสียงภายนอกที่จะเข้าสู่ในอาคารได้อย่างดีด้วยนะคะ